สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอา ทุกๆท่านนะ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับ วันนี้ก็ น้องเฟิร์สหรือว่าลูกผีโพงนะ อยากจะมาหาเห็ดนะครับ ผมก็เลยอ่ะจัดให้นะครับ เดินมา2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ น้องก็หอบเหนื่อยเลยพวกผมก็มากัน 3-4 คน แล้วก็มีข้างล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ พี่ๆก็มาด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอแล้วนะหมู่หนึ่งน้องก็ดีใจมากๆนะครับสาธุสาธุเฉียวว่า
สาธุละ
น้องดีใจมากๆนะครับพี่ๆที่ได้เจอเห็ดนะก็โอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปรับชมเห็ดกันครับพี่ๆและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะพี่ๆนะโอเคครับไปเดี๋ยวไปดูเห็ดกันครับก็ตรงนี้แค่ส่วนหนึ่งนะพี่ๆนะเจอปะ นู่นนะครับ ผมต้องไปหาเลาะๆดูบริเวณนู่นอีก นะครับแล้วก็นี่นะครับยิ่งกับถุงอีกนะผมส่งมาเนี่ยคือขาวจั๊วเลยนะครับพี่ๆ โอ้โห คือแปลงค่อนข้างที่ จะใหญ่นะครับทางนี้ทางนี้ เออทางนี้เว้ย แล้วก็นี่นะพี่ๆเหมือนผมจะเหยียบโดนหรือเปล่าเมื่อกี้
没了。
ก็นี่ แก้ว แก้ว ขึ้นมาล่ะ มึงหาดูข้างล่างดิ เนี่ยมึงเดินมึงหาขึ้นมาเรื่อยๆ เต็มเลย โอ้โหโคตรสวยเลย
ยู
น้องเจอ
หนูยาย ยู
นี่พี่ๆเอ้ย มองไปเนี่ยคือกระดาษเลย
ยูหนูยายละเปิด
เดี๋ยวต้องค่อยๆดูนะพี่ๆ ครับ หมู่เดียวประมาณ2 โลแล้วครับ ประมาณ2 โล เข้าเปล่า ใช่อ่ะ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะพี่ๆ เพื่อนรถเนี่ยโดนมีดฟันเข้าตรงคิ้วนะ เลือดเปล่า เข้าลึกเปล่า ไอสัตว์ ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพประมาณ2 โล ไอ้เฮียกูไม่ตอแหลมึงหรอก
ยู
นี่นะพี่ๆ
มา
โอเคครับพี่ๆเป็นไงพวกผมขออนุญาตคุณเฮกันก่อนนะพวกผมก็ต้องขออภัยในคำที่ไม่สุภาพด้วยนะครับเพราะว่าเราคุยกันเองนะกับเพื่อนกับฝูงนะครับผมก็ต้องขออภัยนะพี่ๆนะที่แสดงคำไม่สุภาพนะครับยังไงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดเห็ดกันก่อนนะครับพี่ๆนะ
ยู
พี่เมาว่าพี่เมาเจอนี่นะพี่ๆตอนนี้น้องบายก็กำลังเลี้ยงเห็ดอยู่นะ อื้อหือ
ก็ตอนนี้กำลังใส่เห็ดเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ยังไม่หมดอ่ะยังเหลืออีกเยอะ
ก็พอได้อยู่นะครับพี่ๆก็ร้อนแห้วนะครับ
คิดว่าวันนี้จะได้กินแห้วแล้วนะ
แก้วพี่เมาเจอ ตอนนี้เนี่ยเราขุดเสร็จแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะลองเดินหาดูอีกนะครับ ก็ตอนนี้ได้แค่ ประมาณสักโล2 โลได้อยู่นะครับ โอเคบัส
ไม่ถึง ประมาณโลกว่าเห็ดเบา
เห็ดเริ่มเสียแล้วด้วย โอเคไปไปใช่พี่อ่ะ เยอะดามีบอกว่า เนี่ยน้องกี้คนแหละ
มันคือเลยตัวท้องด้วย
มันคืออยู่
ดามีนั่นแหละ
ดามีอะซะ
ยืดได้มั้ย
โอเคครับพี่ๆผมขออนุญาตตามหาเห็ดก่อนครับ เจออีกแล้วนะครับ กำลังโผล่เลยนะครับ
จะเคียงทำไม
นู่นอีกนะพี่
อยู่
ๆนู่น แล้วก็เมื่อกี้ขุดเสร็จตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ยังโผล่ไม่ดีนะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตหาดูก่อน นะสาธุเชียว่า
ดูละ
น้องแกก็ดีใจมากนะพี่ๆแล้วก็กำลังจะขึ้นนะครับ
พูดอะ
นี่ ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ต้องค่อยๆหา เพราะเห็ดเนี่ยยังอยู่ใต้ดินเลย
เก็บใส่ถุงแล้วลง
หายากนะ
ร้อนเหมือนบ้า
โอ้นี่อีกพี่ๆตรงนี้มันเจอกี่ดอกแล้ว นี่มา4 ดอกอะดู นี่อีกดอกหนึ่ง
เราไม่เข้าใครคุยเลยเนี่ย
โอ้โหพี่มันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ
ไฟฟ้า
นี่นะครับเจอไหมดอกเล็กมาก
ไปดู
เราไอ้เหี้ย
นี่ นี่ นี่
หมูว้าปูปู
โอ้โหอันนี้หัวรูดอยู่แล้ว
ฮะ
แต่นี้หัวยังดีอยู่ โอเคขออนุญาตหาต่อก่อนนะครับ
ไปยังให้เสร็จ
ก็พี่ๆครับตอนนี้พวกเราก็นั่งพักกันอยู่นะ ก็ยังอยู่ในป่าอยู่นะครับ ตอนนี้กับน้องบาสกับลูกน้องเฟิร์นเนี่ยไปทางไหนเราก็ไม่รู้นะครับ ต่างคนต่างหากันไม่เจอนะพี่ๆ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณด้วยนะครับ ก็เห็ดที่ได้มาก็จุดประมาณนี้แล้วก็อยู่ที่น้องบาสอีกถุงหนึ่ง แล้วก็อยู่ในกระเป๋าอีกนะครับพี่ๆเป็นเห็ดที่ตูมมันจะคม นะครับพี่เมาได้เยอะปะ
ได้ เยอะอยู่
แน่มาโชว์เนี่ย แล้วก็อยู่ที่พี่เมาอีกนะพี่ๆแล้วก็มีบานอีกไหมฮะ
ใช่
ก็ถ้ารวมกันน่าจะได้อยู่แล้วมั้ง5 โลได้ประมาณเลย
อืม
น่าจะถึงอยู่นะ
อืม
อ๋อประมาณนี้นะพี่ๆเดี๋ยว คอยพวนอยู่นะ
ของมัน
ไป ก็ยังไงเดี๋ยวจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะลองตามหาดู น้องบาสแล้วก็น้องเฟิร์สนะครับ ไม่รู้สองคนนี้ไปทางไหนกัน อ๋ออยู่นี่อ๋อเจอแล้วครับ ทางนี้ทางนี้ นี่ไม่รู้ว่าน้องเฟิร์สกับน้องบาสจะได้เยอะหรือเปล่านะเดี๋ยวรอน้องมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมครับ ตอนนี้น้องบาสกับ น้องเฟิร์สก็มานี่แล้วนะครับพี่ๆได้เยอะป่ะนี่เชียวว่า
นี่ละเจ๊ละเจ๊ละ
น้องบอกได้นิดหน่อยนะครับ เขาทูๆแค่ชัวร์ป่ะ ให้แล้ว
你而且
นี่ละจ้ะละจ้ะ
เคอทูนะนะ
แล้วก็พวกเราไปเก็บที่บ้านอีกทุ่งหนึ่งแล้วนะครับ หมู่แรกที่เจอเลย ไหนนี่ตูมาเห็นเละ
อันนี้เจอตู
อ้าวตูมีทุ่งเดียวเหรอมีทุ่งหนึ่งด้วย
ทีนี้ดู
นี่
อันนี้ออกมาแล้ว
อีกทุ่งหนึ่งนะครับพี่ ก็ได้อยู่นะแล้วก็นู่นนี่
โอแดงมามา
รวมมาแล้วรวมด้วยทีเดียวเลย อ๋อ
อืม
นี่นะพี่ โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางหากันต่อก่อนนะครับพี่
ติดตุ้มแล้ว
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ววะ กี่ทุ่มแล้วแล้ว
3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับพี่ตอนนี้
มีต้นใจที่ใจเจอกันเป็น
จะไม่ใส่เอาก็ น้องก็ยังไม่ง่วงนอนนะ โอ้ เอาขึ้นมาเชีย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตเดินทางกันต่อกันนะครับ
จะจงไอเชียว่า
ก็ตอนนี้เจออีกแล้วนะครับพี่ๆนี่นะเยอะอยู่นะครับ ก็นี่อีก เมื่อกี้ขึ้นไปเจอข้างบนนู่นนะครับ ค่อยๆเดินดูนะครับพี่ๆเนื้อขาวจั๊วข้างใน แถวนี้ไม่รู้มีอีกเปล่า
มันจะได้เชียร์ เลย ไม่ได้เชียร์ตัว
เมื่อวานพวกเราขุดกันตรงนี้นะแบบนะ
เนี่ย
จุกเนี่ยก็
เมื่อกี้กูก็เดินมาตรงเนี้ยกู ยืนจ้องไงไอ้ห้อยตัวเนี้ย
กูมองเข้ามามันขาวจั๊ว นี่นะครับพี่
พาดูคือ
ชูเพียงเยอะเทวะ
กูแหละ
เดี๋ยวชูอย่ามองท่าเขาโยชูโยอย่าเพ้อโย โยอย่ามองท่าเขา
ในบ้านเมื่อกี้ ส่งของมา นั่น
นี่
ป้าเนี่ยเมื่อคืนเราไม่เจอด้วย
ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะพี่ๆนะ
อันนี้เจอเมื่อกี้เหรอ
วันนี้พี่มาก็ไม่เจอใช่อ่ะ
นี่
เมื่อกี้นี่พี่มายืนตรงนี้พี่ก็ไม่เจอบานหนึ่ง
ก็ได้ถุงหนึ่งนะครับ
อันนี้เจอเมื่อกี้นี่เหรอ
ใครเจอบานไอ้เบิร์ด
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตหาต่อครับ ก็ตอนนี้ได้ทุ่งใหญ่ มากๆแล้วนะครับพี่ๆเดินขึ้นไปเหนื่อย นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ค่อนข้างเหนื่อยนะพี่ๆนะแต่ว่าคุ้ม นะครับที่เจอ คุ้มกับการที่เราเหนื่อย นะครับ โอ้ผม โหหอมเห็ดเดี๋ยวผมจะลอง หาให้พี่ๆเดียว นะครับ เห็ดโคนสวนผึ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยแล้ว หวานนะพี่ๆนะ ยิ่งตุ่มๆเนี่ยกรอบๆเลย นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเจออยู่ ดอกหนึ่งนะ ขึ้นอยู่ดอกเดียวค่อนข้างที่จะใหญ่เลย เกือบขีดได้นะพี่ๆดอกแค่ดอกเดียว ไม่รู้ขึ้นได้ไงดอกเดียว นะครับผมก็หาพวกมัน ไม่เจอนะครับ ผมก็งงอยู่นะ ทำไมขึ้นดอกเดียววะ เนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงนี้ดอกเดียวพี่ บริเวณนี้เนี่ยผมเดินมาผมก็เจอ แถวนี้แหละนะครับ ก็ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาต หาต่อ ก่อนนะครับ ส่วนน้องเฟิร์สเนี่ยจะหาอยู่ด้านนู้นกับเพื่อนเลิฟ แล้วผมก็เดินอยู่คนเดียว นะครับตอนนี้ ยัง ไม่เจอ นะครับ ถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยว จะอัปเดตให้ พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชม นะครับผมขออนุญาต หาต่อก่อน นะครับพี่ๆ ก็พี่ๆครับ เราเนี่ยเปลี่ยนป่าแล้วนะ หยิบให้หน่อยดิเพื่อน เมื่อกี้ก็พาน้องกลับไปนอนแล้วนะครับน้องเฟิร์ส ก็เพราะว่าตอนนี้ก็ ตี 1แล้วมั้ง ใช่ยัง ก็เลยพาน้องเฟิร์สเนี่ยกลับไปนอนพักผ่อน นะครับพวกผมก็เลี้ยงมาหากันนะ เมื่อคืนเนี่ย ซัดไปตี 5นะครับ ก็จะได้นอนตื่นอีกที 7 โมง ตั้งแต่7 โมงเนี่ยยังไม่ได้พักเลยนะเนี่ย หากันมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่ๆ ก็เมื่อกี้เจออยู่3 ดอกนะเปลี่ยนป่ามาป่านี้ ก็ค่อนข้างที่จะรกพอสมควรเลยแหละ นะครับรกมากๆเลย นะครับพี่ๆก็ต้องค่อยๆมองกันต่อไป แล้วก็หาช่องเดินเอานะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยป่าหนามทั้งนั้นนะครับ เกี่ยวถุงขาดง่ายมากเลยพวกนี้ โอเคครับเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตหาเห็ดกันก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเจอเนี่ยจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชม เรื่อยๆนะครับ